สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นวิถีชีวิตบ้านๆ เรียบง่ายในชนบท หลังจากที่เราได้ไปอยู่ข้างนอกนานๆ หรือว่าไปเที่ยวต่างประเทศ ทำงานต่างจังหวัดนะคะ กลับมาบ้านก็ได้เจอวิถีชีวิตแบบเดิมๆ ที่เราเคยอยู่ เผาถ่านเองใช้เองนะคะ นี่ก็จะเป็นเตาเผาของเรา แม่ก็จะเป็นคนเผาเอง ปลาก็อยู่ในหนองน้ำของเรานี่เองนะคะ ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่มันแห้งแล้งมาก ก็ยังมีกุ้งหอยปูปลาที่จับขึ้นมากินเองนะคะ แล้วก็เอาไปตากแห้ง ทำปลาแดดเดียว เอามากินเอง เพื่อที่จะเราสามารถที่จะประหยัดได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการปาร์ตี้เล็กๆ น้อยๆ กับแม่นะคะ ก็มีความสุขในแบบของเรา ในแบบชนบท ก็ไม่ต้องไปแข่งแย่งแข่งขันอะไรมากมาย กินแบบที่เราเคยกิน บางครั้งก็ไม่ได้ซื้อหาอะไรมากมายนะคะ ก็มีความสุข เป็นอะไรที่มันเรียบง่าย เป็นความสุขแบบบ้านๆ นะคะ